สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ ยี่สิบแปด อังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสาม ครับ ลูกนกนี่ตอนเย็นนี่ให้ข้าวเสร็จ ให้ข้าวอาหารรวมเสร็จ ก็จะมีถั่วลิสงบดให้กินนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ลูกนกมีความสมบูรณ์ขึ้นอีกหน่อย แล้วก็พ่อแม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ ต้องเสริมให้ทุกครั้ง ถ้าต้องการจะให้ลูกนกออกมามีคุณภาพนะครับ แล้วก็พ่อแม่แข็งแรง สามารถ ป้อนลูกคอกที่สองคอกที่สามได้อย่างปกตินะครับ ตอนนี้ก็ ห่วงที่จะไปพัทยานี่ใส่หมดแล้วทุกตัวนะครับ ครับถั่วลิสงบดนกพวกนี้ต้องเอาใจใส่นะครับ ไม่ว่าเรื่องอาหาร เรื่องอาหารเรื่องน้ำต้องเอาใจใส่ ต้องคอยปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ น้ำต้องดูว่ามีขี้ลงไปไหม อ่า ถ้าขี้ลงก็จัดการเปลี่ยนซะ ในอาหาร ในอาหารมีขี้ลงไหม แล้วก็บางทีนกเนี่ย มันย่ำขวดน้ำย่ำไปย่ำมาก็น้ำก็ไปลงในขวดข้าว ข้าวเปียกไหม ต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าข้าวอาหารเปียก เปลี่ยนทันที ถ้าน้ำขี้ลง เปลี่ยนทันทีนะครับ ต้องเอาใจใส่หน่อย วันหนึ่งต้องปล่อยออกมาขี้หนึ่งรอบนะครับ เมื่อเช้านี้ปล่อยมาแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็อีกรอบนึง ไม่ไหวคนต้องพักผ่อนบ้าง ถ้าให้เวลาอยู่กับนกทั้งหมดนี่ตายเลย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นลูกกัปตันแจ็คคอกที่สอง นะครับ คอกที่สอง สมบูรณ์ทุกตัวแล้วครับลูกกัปตันแจ็คเนี่ยให้ลูกดี นกคู่นี้ให้ลูกดีนะครับ ไม่มีเก้งก้างเลยไม่มี กล้ามเนื้อเต็มทุกตัวนะครับได้ได้สี่ตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้กำลังจะเจาะออกมาอีกนะครับ คอกที่สามนี่ว่าจะใส่ห่วง บินที่บ้านหน่อย นะครับ เพราะว่า ทีมนานาชาติพัทยาทุกทีมมีลูก มีลูกเจ้ากัปตันแจ็ค ทุกทีมแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เหลือทีมทีม B กับเอ่อทีม C ทีม D นะครับใครจะเอาสีกะใครจะเอาสีเทา บอกมาได้นะครับเพราะเลือกไม่ถูกเลย ถามว่าตัวไหนดีกว่ากันนี่ดีทั้งคู่เลยเลือกยากนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกตัว ครับนี่คือคู่ไข่กัน ผมเองผมยังเลือกยากเลย นะครับ ตัดสินใจยากว่าจะเอาตัวไหนถ้าให้เลือกตัวหนึ่งเนี่ย สวยทั้งคู่แข็งแรงทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็แน่น เล็กกว่าตัวสีกะเมื่อกี้นิดหน่อย ครับ แต่รับรองว่าเฉียบ ให้เลือกรับรองว่าสมาชิกเลือก รักพี่เสียดายน้องนะครับ ทีมทีม C ทีม D ใครจะเอาสีอะไรนี่ ร้องขอมาได้นะ ลูกกัปตันแจ็คเนี่ยเดี๋ยวจะจัดให้นะครับ ครับส่วนตัวนี้ก็ลูกเจ้าจอมเกเร เกิดพร้อมกัน สองข้อนี้เกิดพร้อมกัน ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ลูกจอมเกเรนะครับ เป็นสีโกโก้ แน่นแน่นเปรี้ย ออกมาเป็นสีเทาตัวหนึ่งแล้วก็สีโกโก้หนึ่งตัว ครับตัวนี้ก็เป็นคู่ไข่ คู่ไข่เจ้าสีโกโก้นะครับ ขนใต้ปีกเต็มแล้วก็คิดว่า พรุ่งนี้แยกได้แล้วครับ ลูกเจ้าจอมเกเร ครับส่วนตัวนี้ก็น้องกัปตันแจ็คแต่คนละแม่นะครับ ปีกขาวเส้นเดียวเหมือนกัน นะครับ เหมือนกัปตันแจ็ค มีเส้นที่เจ็ดกับเส้นที่เก้า นะครับ ข้างนี้เส้นที่เก้า อีกข้างเส้นเจ็ด ของเจ้ากัปตันที่เขาก็อีกข้างเส้นข้างเดียวกันเส้นที่เจ็ด อีกข้างเส้นที่แปด นะครับ นี่เป็นน้องกัปตันแจ็ค พ่อเดียวกัน พ่อเดียวกันคนละแม่ ลองเปลี่ยนแม่ดู DK บางบอนนี่ไม่ไม่ค่อยชอบเข้าคู่ซ้ำๆเพราะว่าเป็นคนอยากรู้ อยากพิสูจน์ เออว่าทางฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ที่มันให้ลูกแรงๆเนี่ยเป็นฝ่ายไหน นะครับก็จะลองเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่ดูนะครับ ต้องคอยเสริมอาหารให้ เสริมอาหารตัวไหนที่ป้อนลูกคู่เนี่ยสำคัญมาก มันจะใช้อาหารเยอะนะครับ เราต้องเสริมพ่อแม่มัน เสริมทุกครั้ง ลูกนกจะไม่ทรุด พ่อแม่ก็จะไม่ทรุด สมบูรณ์ตลอด ครับ โอเคนะครับ